โอ้ได้หยังบัดนี้ สิไปทางใดมื้อนี้ไปดอนตาลบ่
เขา ฮะ แล้วก็
ไปดอนตาลอยู่บ่มื้อนี้
ตั้งไปให้เอาเงินมาซื้อน้ำมัน
ฮะ
เขามาเอาเอกสารได้นี่
เจ้าสิไปบ่
เขาสิไปให้เจ้าข่อยว่าเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อสุดสัปดาห์ ไปเอาให้ เงินไปเติมน้ำมัน
เจ้าสิไปเอาของทางนั้นบ่
บ่ได้ไป ตั้งไป เอ้ยเอ็นพี
ข้อยว่าสิอั่นไลน์ถามเขาอยู่ว่าอั่น ไอ้ปู่มันส่งเบอร์โทรเขามาให้ว่าสิเฮ็ดอัน ว่าสิอั่นให้เอิ้นเขาไลน์อันของ อันนั้นงาน มันว่าได้เฮ็ด ไล่เขาอันของอันนี้แล้วอันเจ้าภาษีนี่แหละเฮ็ดไล่เขาไปหาเขามาส่งเออ ไล่ ไปใจตรงกระโดดมันง่ายว่าเรื่องไป เราก็แม่นแล้วก็ไปเฮ็ดที่นั่น แต่ว่าเจ้ามีธุระไปที่นั่นก็สิให้เจ้าไปนำเลยนะ
ลืมน้ำแข็งลืมกระติกน้ำแข็ง
โอ้ยไปซื้อน้ำแข็งหรือน้ำแข็ง
โอ้ยความเป็นบ้าค่ะ
โอ้ยทางหลาย วันบ้าหรอกมันควบปวง
อายเรื่องนี้บอก
เป็นเจ้ามีธุระไปทั้งนั้นบอกแน่ก็บ่มีธุระก็สิโพสต์ลงไปแล้วค่าน้ำมันก็บ่ไป
ไอ้คาซี
เพราะว่า พอสิเฮ็ดไล่หาเขาก่อน
เออเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไล่ให้คือกัน
เพราะว่ากูมันส่งแล้วนะส่งเบอร์โทรเขามาให้ โทรหาเขาก่อน
ไอ้อันหาน้ำแข็งไปหยัง
ลกหน้า
ดำหน้าเจ้าของบ่
ดำหน้า
ฮะ
ลกกาเมื่อดำหน้าบ้าน บ้านพ่อใหญ่
ว่าเพิ่งพูด ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวว่าเอาบ่หรือว่าเอาอย่างนี้
ว่านเออ ย่าง ย่างปุ่นละอันนี้ก็เอาย้ำคือเก่านั่นแหล้วไปเฮ็ด
โอ้
ไปลกน้ำกัน
เจ้าบ่มีธุระไปทางนั้นนะบ่มีธุระไปทางนั้น
บ่
เดี๋ยวจะพาน้ำมันไปซื่อๆเนาะบ่มีธุระใช่ไหม
ตาน้ำมันก็สองร้อย ขายตรงนี้
เขียดจ้าเขียดน้อยน้อย
โอ้ย
น้อยครับหายากเลย
เนี่ย
อ้าวนี่โดงไม่ปลาผม
น้อย
มื้อนี้วันพระ บ่กินเขียด
มันพาเขากินเขียด
เรากินเกลือ
ทางไฟดูไฟ
กิน
ก็
ไปเก็บเงินอาปูกัน
เจ้ามาขายเขียดน้อย กลับแล้วบ่
ไปเอาเงินค่าเงินอาปูรับตัว เพราะว่าจะไปเอาอย่างนี้
เบิ่งก่อนแต่ถ้าโทรไปหาเขาบ่ได้วันจันทร์ถ้าเจ้าไปทางนั้นจั่งสิจั่งเอาไป มื้อนี้บ่มีธุระก็บ่ต้องไปดอก เสียภาษีก็บ่ได้ธรรมดาเดะ เราไปบ่ได้เพิ่นก็สิเอาค่าน้ำมันเนาะ สองร้อยสามร้อย ก็เป็นมีธุระก็ฝากเพิ่นก็ให้ร้อยหนึ่ง มันยากยากหลายอย่าง จักภาษี แต่ละเดือนสองอย่างสามอย่าง ขายของได้มื้อหนึ่งบ่ได้ถึงพัน มื้อละสองสามร้อย เพราะว่าร้านนั้นก็เป็นของเขาขายแล้วก็ต้องเอาเงินส่งเขาตลอด แต่ว่าเรารับจ้างขายเขาถูกมื้อละร้อยบ่บุ ไล่แล้วนะ บวกลบคูณหารออกมาแล้วเราบ่ได้ หักนั่นหักนี่ เหลืออยู่หว่างสองสามพันก็ยังว่า บ่ได้กุ้มค่าภาษีแหม เมื่อย จ่มให้เว้าแหน่เถาะ อดบ่ได้